ซิ่งฝึกงานสดิ้งส่ายหน้า
เงยหน้าขึ้นฟ้า ชีวิตที่หวังที่ว่ายังมีโอกาสให้เราคว้ามาเสมอ เงยหน้าขึ้นฟ้า แล้วไปตามหาให้เจอ เงยหน้าสู้กับเธอ แล้วทำให้ดีที่สุด มัวแต่รอก็ไม่รู้เมื่อไหรโชคจะเต็มใจอยู่ข้างเรา วาสนานั่งคอยเสียเวลาเปล่าต้องทำเอาทำเองถึงจะมี อยากมีแฟนไม่ขยันสอบหา เนื้อคู่ก็ไม่มาสักที หลายๆคนอยากมีชีวิตดีๆแต่ไม่เคยมองหาก็ไม่เจอ ขึ้นฟ้า มองหาโอกาส ชีวิตที่หวังที่ว่า ยังมีโอกาสให้เราคว้ามาเสมอ เงยหน้าขึ้นฟ้า แล้วไปตามหาให้เจอ เงยหน้าสู้กับเธอ แล้วทำให้ดีที่สุด ทางที่ฝันรอให้ใครไปส่ง รอก็มีแต่ส่งกับสุด ทุกวัน
<laughs>
ไม่ขยันสอบหา เนื้อคู่ก็ไม่มาสักที หลายๆคนอยากมีชีวิตดีๆแต่ไม่เคยมองหาก็ไม่เจอ ขึ้นฟ้า มองหาโอกาส ชีวิตที่หวังที่ว่า ยังมีโอกาสให้เราคว้ามาเสมอ เงยหน้าขึ้นฟ้า แล้วไปตามหาให้เจอ เงยหน้าสู้กันเธอ แล้วทำให้ดีที่สุด เงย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 หน้าแล้วเงยกันไป ไม่ต้องกลัวอะไรเงยหน้าไว้ไม่ต้องกลัวเงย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 หน้าแล้วมองให้ทั่ว มายังมีอยู่ตรงนั้น เงยหน้าขึ้นฟ้า ชีวิตที่หวังที่ว่า ยังมีโอกาสให้เราคว้ามาเสมอ เงยหน้าขึ้นฟ้า แล้วไปตามหาให้เจอ เงยหน้าสู้กันเธอ แล้วทำให้ดีที่สุด
โอ้ โห โอ้ เป็นแดนแดนเซอร์มาก่อนกันหรือเปล่าเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะฮะ แดนเซอร์ชายเต้นอารมณ์เกินหญิง นางเต้นเหมือนนางมีผมจุก สะบัดจุกตีคิ้วตัวเองใหญ่เลยเมื่อกี้นี้ นะ นะถ้าเด็ด ผู้หญิงฝั่งนี้ก่อน ตอนที่คุณมายืนอยู่มุมเนี้ยมันจะมีท่าเด็ดของคุณอยู่ครั้งหนึ่งอ่ะผมอยากเห็นอีกรอบหนึ่งได้ไหม ท่าเด็ดของคุณน่ะ ที่ยืนแล้วคุณแบบบิดสะโพกแบบพิ้วๆอ่ะที่ที่เขายืนต่อต่อแถวกันอย่างเงี้ยใช่ป่ะอ่าแล้วคุณยืนโชว์อยู่คนเดียวอ่ะขอดูหนึ่งรอบหนึ่งสองสาม อืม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  เนี่ย ไง ท่านี้ชื่อว่า ม้วนบิดเทียน นะฮะรับรองเทียนพรรษาก็ละลายนะฮะด้วยลีลาของเธอนะครับส่วนคนนี้ เมื่อกี้นี้ผมนั่งอยู่ข้างเวที คุณอยู่จุดนี้ ผมเหมือนโดนเอ่อ ไข่ข้าวกระเด็นเข้าตามากเลย ขอแบบไม่ต้องเอียงข้างคุณเด้งไข่ข้าวคุณ ออกหน้าเวทีเลย อ่าหนึ่งสองสาม เออ อ๋อ เมื่อกี้ถ่ายวิดีโอทันไหมไม่ทันเอาใหม่อ่ะเชิญ อ่ะเอาเอาโทรศัพท์มือถือเปิดขึ้นมาโหมดวิดีโอ ไหนใครใครกล้องโหมดวิดีโออยู่ฮะ ลงเลยนะฮะพร้อมนะฮะ เด้งไปจนกว่าทุกคนจะพอใจ จนกว่าคุณจะได้ยินเสียงไมค์บอกว่าหยุดพร้อมหนึ่งสองสาม จะดูซิว่าหนุ่มฟามิเน็ตแรง บันเด้าดีแค่ไหน เอาเก๊หน่อยเก๊หน่อยอ่าอ่าอ่า ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่า ไปเรื่อยๆอ่าอ่า ยังยังไม่หยุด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 อ่าไปม้วนบิดเทียนหน้าเขาหน่อย เร็วๆเธอไปม้วนบิดเทียนหน้าเขาหน่อย อ่ะทำไมกรี๊ดใส่กันเองล่ะ สรุปแล้วยังไง อ่าพร้อมเดี๋ยวขอดูท่าเซต เออ เธอม้วนบิดเทียนของเธอไปแล้วเขาเด้งใส่เธอเธอไม่ต้องคิดเยอะพร้อมหนึ่งสองสาม เออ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  นะลีลาเล่าร้อนมาก เออเดี๋ยวก่อน <laughs> ใครปล่อย คนนี้ <laughs> เดี๋ยวก่อนอันนี้แผนกแผนกเสริมเหรอนี่อยู่รายการชิงร้อยชิงล้านหรือยังไงเหรอ หรือไงแผนกเสริมนะฮะอ้าวโอเคมีคอนเซปต์อะไรของคุณยังไงวันนี้บ้างครับกับการเต้นของคุณเมื่อสักครู่นี้ หัวหน้าทีมอาเชิญครูเทียมพูดหน่อย เชิญครูเทียมนิดนึง ผู้ผู้คิดค่าเต้นแน่นอนเพราะสะบัดซะอย่างกับมีหน้าม้าหางจุกเชิญ
ก็มันก็เป็นเพลงที่คือแบบให้ให้แบบให้กำลังใจคนอื่นแล้วก็เต้นพยายามเต้นให้สนุกเพื่อให้คนอื่นก็คือเขิมมีกำลังใจในการเต้นก็คือมีน้องหนึ่งละยืนดูอยู่ตอนแรกยังไม่เข้ามา
แป๊บหนึ่งเธอสโลว์หน่อย
มีน้องอ้วนๆคนหนึ่งยืนอยู่ยังไม่เข้ามาเขายืนดูอยู่ตอนที่ยก แล้วเขาก็แบบมีความฝันเขาพูดว่าเขาอยากมีความฝัน อ่าอยากเป็นแดนเซอร์บ้างเขาก็เลยเข้ามานี่ออก
โชว์ยกนางหน่อย
อ่าก็เลยให้น้องเข้ามาเต้นก็คือทุกคนมีความฝันถ้ามีความพยายามก็สามารถเป็นได้ทุกอย่าง ครับ
นะครับผมนี่ ความฝันจะเป็นจริงได้เนาะถ้าคุณมีความพยายามนะฮะโอเคอ่ะปรบได้กับปรบมือกับทีมที่หนึ่งนะฮะเชิญนะเห็นหน้าเขาแดงอยู่นะครับนนนี่แดนซิ่งฝึกงานสดิ้งใส่หน้าใครชื่อนนนี่อ่ะ โอ้นี่ไง